นิทานอีสปเรื่อง เมื่ออวัยวะประท้วง วันหนึ่ง เมื่ออวัยวะต่างๆในร่างกายเห็นพ้องกันว่า พวกตนล้วนมีงานต้องทำทั้งวัน ในขณะที่ท้องเอาแต่อยู่เฉยๆ คอยรับอาหารที่มนุษย์กินเข้าไปเท่านั้น จึงตกลงกันว่าจะประท้วงไม่ทำงาน จนกว่าท้องจะได้รับมอบหมายให้ทำงานบ้าง หลังจากวันนั้น มือก็หยุดหยิบอาหาร ปากก็ไม่ยอมอ้า ฟันก็เลยพลอยไม่มีงานทำไปด้วย แต่ในอีก 1-2 วันต่อมา อวัยวะต่างๆ ก็เริ่มรู้สึกว่าพวกตนทำงานได้ไม่ดีเหมือนเคย มือเริ่มเคลื่อนไหวไม่สะดวก ปากแห้ง ส่วนขาก็อ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวแรง ดังนั้น อวัยวะทุกส่วนจึงรู้ว่า ความจริง ท้องก็มีหน้าที่สำคัญต่อร่างกาย และอวัยวะทุกส่วนต้องทำงานร่วมกัน ร่างกายจึงจะแข็งแรงและสุขภาพดีดังเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ในการทำงานร่วมกัน ทุกคนย่อมมีความสำคัญเท่ากันหมด